เข้าโค้งมาแล้วนะครับ ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ วันนี้ล่าช้าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาทีนะครับ ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า number อะไร ทำขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพ วันนี้ล่าช้านะครับ สายใต้ล่าช้าเกือบทุกขบวนนะครับ วันนี้ มีขบวน รถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดแปด นะฮะ มาเร็ว หนึ่งหกแปด นะครับ มาเร็ว จี อี เอ สี่ห้าห้าห้า นะ สี่ห้าห้าห้า นะครับ วันนี้พ่วงปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ ปรับอากาศชั้นสองมาสามคันนะครับ นี่นะครับสำหรับขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ล่าช้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาทีนะครับ ลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับกำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะฮะสะพานลอยด้านหน้านะครับ เป็นชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ กับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพครับ